อุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นหากไม่สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลขณะทำงาน หากไม่สวมใส่แว่นตานิรภัยขณะทำงานอาจทำให้มีเศษฝุ่น เศษวัสดุเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาส่งผลให้ตาบอดได้ หากไม่สวมใส่หมวกเซฟตี้อาจมีวัสดุตกใส่ศีรษะ ซึ่งอาจทำให้กะโหลกศีรษะแตกสมองกระทบกระเทือนหมดสติหรือเสียชีวิตได้ และหากทำงานบนที่สูงหมวกเซฟตี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าไม่ใส่อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น และอาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ การทำงานบนที่สูง 2 เมตรขึ้นไปต้องมีการสวมใส่เข็มขัดนิรภัยชนิดเต็มตัวทุกครั้งเพื่อป้องกันการพลัดตกลงมา ซึ่งอาจทำให้กระดูกหักหรือรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต และทุกครั้งที่สวมใส่เข็มขัดนิรภัยชนิดเต็มตัว ต้องมีการเกี่ยวทุกครั้งเพื่อป้องกันการพลัดตกลงมา หากไม่สวมใส่รองเท้าเซฟตี้อาจมีของหนักตกใส่หรือทับเท้า หรือของมีคมทิ่มทะลุฝ่าเท้าได้ และหากไม่สวมใส่แมสหรือหน้ากากอนามัยอาจสูดดมฝุ่นและสิ่งสกปรก ทำให้ระคายเคืองทางเดินหายใจและเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพ สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่าใส่ใจก่อนใส่ PPE ก่อนเริ่มงานทุกครั้งควรตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอและห้ามใช้ PPE ที่ชำรุดหรือหมดสภาพโดยเด็ดขาด เพราะการสวมใส่ PPE อย่างถูกวิธีคือเกราะป้องกันชีวิตของเราในทุกวัน